เอาละครับเข้าสู่การแข่งขัน MotoGP 2025 ครับ มาร์ค มาเกสนี่ครับ ย้ายมาทีมโรงงานนะครับ ออก grid start อันดับที่ 1 เลย โอ้โห มาอย่างโหดเลยครับ แล้วก็นี่ มาตินนะครับ แชมป์โลกเก่านะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ 2024 ออก grid start อันดับที่ 2 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 นะครับ ก็เป็นมาโกเบนเซกี้ โอ้โห มาแรงเหมือนกันนะครับ เอาละไปสู่สนามเลยนะครับ วันนี้ครับเราใช้พี่ก้องสมเกียรติ จันทรานะครับ กับการขี่ MotoGP ครั้งแรกในชีวิตของเขาครับ มาดูครับการออกตัวจะเป็นอย่างไร นี่ครับมาเกตออกที่ 1 นี่พี่ก้องสมเกียรติ จันทราเราครับ กับการขี่ MotoGP สนามช้างบ้านเกิดนะครับ ออกตัวจากอันดับที่ 22 ครับ ไม่เป็นไรครับ ปีแรก ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปครับ แล้วผ่านโค้งหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่ก้องเราครับ ก็สวนขึ้นมาได้หลายคันเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มท้ายๆอยู่ ไม่ได้ครับ บานบานอุ้ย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 ดีนะครับ ไม่บานมากครับ นิดหน่อยครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 แล้วครับสำหรับพี่ก้องสมเกียรติ จันทราของเรา โหมีแต่รถแรงๆ ตอนนี้ผู้นำอันดับที่ 1 ครับ ก็เป็นมาร์ค มาเกส อันดับที่ 2 เป็นเปโดร อคอสตา อันดับที่ 3 เป็น มาวิลิก บินยาเลสครับ โหมาร์ค มาเกสตั้งแต่ ย้ายทีมมานี่ก็โชว์ผลงานอย่างโหดเลยนะครับ qualify ได้ที่ 1 แล้วก็ ออกตัวไปนะครับ ผ่านไปครึ่งสนามก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 เรียบร้อยครับ สำหรับมาร์ค มาเกส ส่วนก้องสมเกียรติ จันทราของเราครับ ก็ไม่น้อยหน้าครับ ออกตัวจากอันดับที่สุดท้ายเลยครับที่ 22 ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 นะครับ แล้วกำลังจะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 แล้วครับ โอ้ยสอดเข้าไปครับ ฟาบิโอ กวาตาโรโรครับ อยู่อันดับที่ 11 สอดได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ครับ แล้วต่อไปโค้งที่ 12 ครับ ใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆ ไปครับ ไปแบบนิ่มๆครับ ใจเย็นๆครับ จังหวะไหนไม่ชัวร์เราก็จะไม่แลกครับ อยู่ใน12 อยู่ครับ ทางตรงครับ ขอสวนหน่อยได้ไหม ลมดูดครับ แล้วก็ ขึ้นไปได้เรียบร้อยครับ เฟอร์มิน อัลเดเกนอยู่อันดับที่ 10 ครับ เด็กหนุ่มวัยอายุ 19 ปีเพิ่งขึ้นมาขี่ MotoGP ครั้งแรกด้วย สอดได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ไปแปะตูดครับ เราต้องขึ้น top ให้ได้ครับ ขอ top 10 แล้วกันครับสำหรับก้องสมเกียรติ จันทรา อันดับที่1ครับก็ยังคงเป็นมาร์คมาเกสอยู่ครับโอ้โหแล้วทิ้งระยะห่างอันดับ2พอสมควรด้วยเพื่อนๆดูสินั่นนะครับ มาร์คมาเกสเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหย้ายมาทีมโรงงานนี่ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เอาละครับจังหวะนี้แหละเราต้องได้สักหนึ่งอันดับได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้โฟมินเอาเดอเกครับ จะพยายามแทรกเข้าไป เอามีคนล้มครับมีคนล้มโอ้โห เราขึ้นมาอันดับที่8แล้วครับตอนนี้ เอาละมีลุ้นแล้วครับตอนนี้ขอแทรกขึ้นไปอีกหนึ่งอันดับครับ แล้วนั่นคือน้องชายของเราครับอเล็กซ์มาเกสครับ ได้หรือเปล่าครับแซงขึ้นไปเอาละครับมีลุ้นนะครับมีลุ้นโพเดียมแล้วครับสำหรับวันนี้ สำหรับพี่ก้องสมเกียรติ จันทราของเราครับ เอาละตอนนี้อยู่อันดับที่7ครับ ขอโพเดียมหน่อยเหลืออีกการแข่งขันอีกหนึ่งรอบสนามครับ แซงอเล็กซ์มาเกสน้องชายของเราขึ้นไปครับอเล็กซ์มาเกสของเราเอ้ยอเล็กซ์มาเกสก็ยังอยู่ทีมเดิมอยู่นะครับ เกสซินี่ นี่ครับบัสซินินี่ครับ คะแนนสะสมจบอันดับที่4ในปีที่แล้วครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่4หรือที่5นี่แหละ โอ้โหไล่แซงยากนะผมบอกเลย สอดเข้าไปครับ บาสเซนินี่ เข้าลายได้สวย โอ้มาร์คมาเกสนี่ทิ้งเป็นทุ่งเลยอ่ะดูดิ เห็นมาร์คมาเกสป่ะ เอาละผมก็ลุ้นขอโพเดียมก็แล้วกัน ได้หรือเปล่าครับสำหรับโพเดียมในวันนี้ ฟรานซิสโกบัญญา เปโดรคอสตาเอาขึ้นไปแล้วครับมาเวลิกบินยาเลสตอนนี้ครับต้องแซง บัญญาให้ได้ครับถึงจะได้โพเดียมแล้วแซงขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วบัญญาไม่ยอมครับบัญญาบานออกด้านนอกครับ แล้วก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับโอ้ย โอ้โหส่วนอเล็กมาเอ้ยส่วน มาเกต โคตรโหดเลยครับ ดูสิ ไล่ไม่ทันจริงๆครับ ยกล้อเข้าเส้นชัยโชว์โอ้โห ก้องสมเกียรติจันทราครับ
Let's take a look at the final ranking of the MotoGP race before the traditional podium ceremony.
จบอันดับที่ 2นะครับณสนามประเทศไทยอันดับที่1เป็นมาร์คมาเกสครับ อันดับที่3เป็นมาเวริกปินยาเลสนะครับ
We're back from Parc Ferme with the first three finishers.
สุดยอดไปเลย ครับ
This
นี่นะครับทีมงานนะครับมายินดีด้วย กับก้องสมเกียรติ จันทราถือว่า ผลงานเป็นที่น่าพอใจครับ นี่
Marquez remains on the top step of the podium.
มาแล้วครับ
Great race, Mark.
มาที่ โพเดียมกันครับ กล้องสมเกียรติ จันทราจบอันดับที่2ครับ เพื่อนๆว่าหน้าเหมือนไหมครับ อันนี้เป็นมอดนะครับ ยังไม่ใช่เกม อัปเดตใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP นะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ